สวัสดีครับ วันนี้พามา reset pf kit fuser แล้วก็ drum นะครับ ของเครื่องไอ้ Brother นะครับ hl สามหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับนะครับ เครื่องฟ้องตามหน้าจอที่เห็นเลยนะครับ มันให้เรา reset pf kit fuser นะครับ แล้วก็ toner drum นะครับ โอเคครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป reset พวก fuser pf kit ก่อนนะครับ วิธีการเข้าไป reset นะครับ ก็ให้เรากดปุ่ม โอเค go แล้วก็กดบวก สี่ ครั้งนะครับ โอเค go หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผม อันนี้ก็เข้าโหมด maintenance นะครับผมเพื่อที่จะไป reset ตัว fuser กับ pf kit นะครับ พอเราเข้ามาโหมด maintenance แล้วนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ปุ่มลบหรือว่าปุ่มบวกนะครับ เพื่อที่จะเลื่อนมาหาคำว่า maintenance แปดสิบแปด นะครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับนะครับ เห็น maintenance แปดสิบแปด แล้วนะครับ ก็ให้เรากดโอเคนะครับเนี่ยครับ มันก็จะมีให้เรา reset พวก fuser pf kit นะครับผม ก็ทำการ reset เลยนะครับ ถ้าเราจะ reset เราก็กดโอเคไปนะครับ แล้วก็กดโอเคครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นอันเป็นการ reset เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ ต่อไป fuser นะครับ ก็กดโอเคนะครับ แล้วก็โอเคครั้งหนึ่งนี่ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ วิธี reset นะครับผม ก็กด cancel นะครับ แล้วก็กดปุ่มบวกนะครับ เพื่อที่จะเลื่อนไปหา maintenance เก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ อันนี้ก็จะออกโหมดนะครับ เรา reset ไปแล้วนะครับ สองตัวก็คือ pf kit กับ fuser unit นะครับผม ต่อไปจะเป็น drum นะครับ เดี๋ยวรอเครื่องมัน warm เสร็จนะครับ นะครับ ก็จะเหลือ drum นะครับกับโทนเนอร์นะครับ เดี๋ยวเราไป reset drum กันเลยนะครับ reset drum ให้เรากดปุ่ม go แล้วก็ปุ่มบวกนะครับผม ก็จะขึ้น drum unit belt unit ให้เรา reset ทั้งสองตัวเลยนะครับ เรา reset แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กดเครื่องลูกศรชี้ขึ้นนะครับ reset นะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมา drum นะครับ ก็โอเค ก็ reset ทุกสีเลยนะครับ สีสีนะครับ ก็ reset สีดำไปก่อนนะครับ แล้วก็สีฟ้านะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ แล้วก็สีเหลืองนะครับ สีสุดท้ายกดโอเคแล้วก็ reset นะครับผม ก็ครบทุกสีแล้วนะครับ ก็ครบทุกสีแล้วก็กด cancel ออกได้เลยนะครับ ทีนี้ก็เหลือเฉพาะโทนเนอร์ โทนเนอร์มา reset ได้นะครับ แต่เราลองสั่งปริ้นดูก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าเราอยากรู้ว่าหมึกมันเหลือแค่ไหนนะครับ เพราะว่าถ้าจะ reset เอ่อ ถ้า ถ้าเราจะ reset มันเผื่อแบบหมึกมันเหลือน้อยนะครับ ก็ไป print setting นะครับ เดี๋ยวดูกระดาษก่อนนะครับ กระดาษไม่มีนะครับ ใส่กระดาษเข้าไปก่อนนะครับ ก็กด go เลยนะครับ ดูว่า จะ test ดูว่าไอตัวหนังสือมันจะเข้มมันจะสวยปกติไหมนะครับ แต่ถ้าตัวหนังสือสีดำยังสวยปกติ เราก็สามารถ reset ได้ครับ เพราะว่ามันมีหมึกอยู่ หมึกสีดำก็จะหมดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ไม่สวยแล้วนะครับ นะครับ หมึกสีดำก็จะหมดนะครับ ก็คือเปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่ต้อง reset นะครับ เปลี่ยนใหม่มันก็ reset อัตโนมัตินะครับนี่ ก็เปลี่ยนตามเคาน์เตอร์มันเลยนะครับ เคาน์เตอร์มันแจ้งใกล้จะหมด แต่หมึกก็ใกล้หมดเหมือนกันนะครับ เห็นไหม ปริ้นไม่สวยนะครับ ซีดๆนะครับ โอเค ตลับหมึกก็สามารถเปลี่ยนใหม่ได้เลยครับผม โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เครื่องฟ้อง error สามารถ reset ได้ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับผม โอเค สำหรับนี้ก็จะแจ้งลูกค้าเปลี่ยนตลับหมึกใหม่นะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ เห็นไหมครับ เราที่เรา reset ไปมันเต็มร้อย เต็มร้อยนะครับ fuser belt drum นะครับ นะครับ เต็มร้อย pf kit เต็มร้อย ส่วนตลับหมึกเราไม่ได้ไม่ได้ reset นะครับ ถ้าจะ reset ก็ reset ได้ครับง่ายๆ reset ไอจากเครื่องก็ได้จากตัวตลับหมึกก็ได้ครับ ถอดเฟืองออกมา reset ง่ายๆนะครับ ถ้าถ้าสมมุติจะ reset นะครับ ก็ถอด ถอดเฟืองตัวนี้ออกมา reset ก็ได้ครับ เห็นไหมครับ เห็นเฟืองนี้ไหม ก็ขันน็อตออกนะครับ แค่กลับเฟืองนะครับ กลับเฟืองตัวนี้มาอยู่ฝั่งนี้ก็ แล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่ ก็สามารถ reset ได้แล้วนะครับ นะครับ กลับเฟืองฝั่งนี้ให้มาอยู่ฝั่งนี้แค่นั้นครับ มันจะเฟืองมันจะมีด้านนี้ครับเห็นไหม อันนี้วิธี reset ตลับนะครับ reset จากตัวตลับนะครับ reset จากเครื่องก็ได้ครับ แล้วแต่ใครสะดวกนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ความรู้มาฝากดีๆครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับ สวัสดีครับ